สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็ เรียนกับคุณครูไม้นะคะ คุณครูชื่อนางสาวชนากานต์ ทิตาธรนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูไม้นะคะ เรียกว่าครูไม้ก็ได้นะคะเราอาจจะเคยเจอกันแล้วนะคะ ในเทอมที่แล้วนะคะ จากการที่คุณครูได้สังเกตการสอนเนาะแล้วเทอมนี้ครูก็ได้มาสอนพวกเรานะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเจอกันอยู่2อาทิตย์นะคะ กับคุณครูก็คืออาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้านะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณครูจะพาเราไปเรียนเรื่องอาณาจักรสุโขทัยนะคะ แล้วก็ภาพพื้นหลังของคุณครูเห็นไหมคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหน นี่ก็คือวัดมหาธาตุนะคะ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั่นเองนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนของเราในวันนี้เนาะ ถ้าพูดถึงสุโขทัยแล้วนักเรียนจะนึกถึงใครคะ หลายๆคนนะคะอาจจะนึกถึงใครคะพ่อขุนรามคำแหงนะคะ หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ หลายคนก็จะนึกถึงคนนี้เลย คนนี้คือใครคะพ่อขุนรามคำแหงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไร ศิลาจารึกนะคะ ก็จารึกพยัญชนะไทยสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ เกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหงเนาะ แล้วทีนี้อีกอันนึงคืออะไรคะวรรณคดี ก็คือไตรภูมิพระร่วงนั่นเองนะคะ ก็เป็นพื้นฐานเนาะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะแล้วในสมัยสุโขทัยนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของปีพุทธศักราช 1792 นะคะ ถึง 1981 นะคะ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ที่ตั้งราชธานีอยู่ที่ไหน นั่นก็คืออยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำยมนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะจำไว้ว่า แม่น้ำที่ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะคะ ก็มีอยู่4แม่น้ำหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือแม่น้ำปิง แม่น้ำน่าน แม่น้ำป่าสัก แล้วก็แม่น้ำยมนะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะ แม่น้ำที่ใช้ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะคะ นั่นก็คือแม่น้ำปิง แม่น้ำน่าน แม่น้ำป่าสัก แล้วก็แม่น้ำยมนะคะ มีทำให้ทำในใบงานตอนท้ายนะคะ และทีนี้ก่อนที่จะมี พ่อขุนรามคำแหงค่ะ ก็มี2คนนี้ก่อน นะคะ นั่นก็คือใครคะ พ่อขุน บางกลางหาวนะคะ แล้วก็พ่อขุนผาเมืองนะคะสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ได้ร่วมสู้รบกัน แล้วก็ทำการยึดอำนาจมาจากละโว แล้วก็มาก่อตั้งเป็นอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ภายหลังค่ะ พ่อขุนบางกลางหาวนี้นะคะ ก็ได้ ขึ้นเป็นประถมกษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองนะคะ และในระบบการปกครองนะคะ ระบบการปกครองของสุโขทัยเป็นยังไงบ้างคะ ก็คือ สรุปได้ว่ามีการปกครอง2ระยะนะคะนั่นก็คือ ระยะแรกนะคะก็เป็นการปกครองแบบราชาธิปไตยนะคะ ราชาธิปไตยเป็นแบบไหนนะคะก็คือการปกครองแบบพ่อที่ปกครองลูกนะคะเอ้าทำไมถึงเรียกว่าพ่อปกครองลูกล่ะคะนักเรียนสงสัยไหมคะ ทีนี้นะคะ การเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะนั่นก็คือว่ากษัตริย์นะคะมีความสนิทชิดเชื้อแล้วก็ใกล้ชิดกับประชาชนเหมือนพ่อกับลูกนะคะจึงเรียกกษัตริย์ว่าเป็นพ่อขุนนะคะ และผู้ถูกปกครองเนี่ยก็เรียกว่าลูกขุนนะคะ ประชาชนนะคะเรียกว่าลูกขุน และในระยะต่อมาค่ะในสมัยของพระธรรมราชาที่1ลิไทยนะคะก็เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบธรรมราชานะคะธรรมราชาทำไมถึงเรียกว่าธรรมราชานะคะเพราะว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยสนับสนุน ศาสนาและก็ศีลธรรมของประชาชนและกษัตริย์จำเป็นต้องมีหลักธรรมประจำใจ นะคะถึงเรียกว่าแบบธรรมราชานะคะและพระมหากษัตริย์นี้นะคะก็ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะเป็นวรรณคดีสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับอะไรคะที่ลอยกระทงนะคะ นั่นแหละนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะหรือใครที่ไม่เคยได้ยินแต่อยากศึกษาเพิ่มนะคะก็ search Google ได้เลยที่ ว่าไตรภูมิพระร่วงนะคะ ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะคะก็มีอยู่ในนี้นะคะก็สนใจก็ศึกษาเพิ่มเติมกันได้เนาะ แล้วทีนี้ในการจัดรูปแบบการปกครองนะคะการปกครอง แบบราชธานีนะคะก็ กรุงสุโขทัยนะคะเป็นศูนย์กลางในการปกครองอาณาจักรนะคะแล้วการปกครองส่วนภูมิภาคล่ะก็เป็นการปกครองเมืองต่างๆที่อยู่นอกเมืองหลวงออกไป นะคะ สามารถแบ่งออกได้3ประเภทนะคะนั่นก็คือหัวเมืองชั้นในมีหัวเมืองชั้นในแล้วก็เป็นหัวเมืองชั้นนอกนะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือหัวเมืองประเทศสราชนะคะเรามาดูหัวเมืองชั้นในกันค่ะหัวเมืองชั้นในเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองลูกหลวงนะคะหรือเมืองหน้าด่านนั่นเองนะคะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่รอบราชธานีทั้ง4ทิศเลย นะคะ จบไปแล้วหัวเมืองชั้นในแล้วก็มีหัวเมืองชั้นในแล้วก็ต้องมีหัวเมืองชั้นนอกนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเมืองพญามหานครนะคะซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไกลจากราชธานีมากกว่าเมืองลูกหลวง ก็คือเป็นราชธานีแล้วก็เป็นหัวเมืองชั้นในแล้วก็หัวเมืองชั้นนอกอีกทีหนึ่งนะคะเป็นเมืองที่อยู่ไกลราชธานีนะคะซึ่งพระมหากษัตริย์จะส่งขุนนางชั้นสูงไปปกครองดูแลแทนพระองค์นะคะอันที่3นะคะนั่นก็คือหัวเมืองประเทศสราชนะหัวเมืองประเทศสราชเป็นยังไง นะคะก็เป็นเมืองที่พระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะไม่ได้ไปปกครองด้วยตนเองนะ แต่ว่าให้ผู้ปกครองท้องถิ่นนั้นปกครองกันเอาเองเพราะมีหลายเชื้อชาตินะคะมีชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ด้วยหลายเชื้อชาติอยู่รวมกันเพราะเป็นเขตที่ ติดกับชายแดนอื่นๆนั่นก็คือ อะไรคะประเทศเพื่อนบ้านลาวกัมพูชานะคะ แล้วนะคะหัวเมืองประเทศราชนี้นะคะก็ ให้กษัตริย์แต่เดิมก็คือผู้นำ ท้องถิ่น ในท้องถิ่นนั้นๆปกครองกันเองนะคะแต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการต้นไม้เงินต้นไม้ทองเข้ามานะคะแล้วก็ในยามที่มีสงครามก็ต้องส่งกองทัพมาช่วยแล้วก็ส่งเสบียงอาหารเข้ามาช่วยนะคะและในทุกๆ3ปีนะคะก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการเข้ามาแทนนะคะเรามาสรุปร่วมกันนะคะว่าในการจัดรูปแบบการปกครองส่วนภูมิภาคนี้มีอยู่3ประเภทนะคะนั่นก็คือ1หัวเมืองชั้นในนะคะเป็นเมืองลูกหลวงนะคะที่ตั้งอยู่ รอบราชธานีทั้ง4ทิศนะคะแล้วก็อันที่2ก็คือหัวเมืองชั้นนอกนะคะซึ่งจะอยู่ไกลจากราชธานีมากกว่าเมืองลูกหลวงคะส่งใครไปปกครองคะ ส่งขุนนางนะคะชั้นสูงไปปกครองดูแลและอันสุดท้ายก็คือหัวเมืองประเทศราชนะคะก็ให้ ผู้นำตามท้องถิ่นนั้นๆปกครองกันเองแต่ว่ามีข้อแม้ต้องส่งอะไรคะเครื่องราชบรรณาการเข้ามานะคะ โอเค แล้วในระบบการค้าเศรษฐกิจ เป็นยังไงบ้างนะคะระบบการค้าในสมัยสุโขทัยนี้จะเป็นการค้าแบบเสรีเลยนะคะเสรียังไงนั่นก็คือว่าพระมหากษัตริย์นี้นะคะก็จะ ให้ประชาชนนะคะเปิดโอกาสให้ประชาชนค้าขายกันอย่างเสรีเลยประกอบอาชีพได้อย่างเสรีนะคะไม่เก็บภาษีเงินตราเลยก็ว่าได้นะคะจึงเรียกว่าเป็นระบบการค้าแบบเสรีนะคะ มีคำกล่าวที่ว่า ใครจักไข้ค้าช้างขาใครจักไข้ค้าม้าขา ใครจักไข้ค้าเงินขาทองขาและเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีป่าในนามีข้าวนะคะก็คือว่าประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมด้วยระบบการเกษตรแบบ พึ่งพาธรรมชาตินะคะดังเช่นสังคมส่วนใหญ่ในชนบทปัจจุบันนี้นะคะก็การเพาะปลูกนะคะจะเป็นอาชีพหลักของประชาชนเลยก็ว่าได้นะคะประชาชนมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะคะมีระบบชลประทานเข้ามาช่วยในการทำเกษตรกรรมนะคะนี่ก็เป็นทางด้านเกษตรกรรมแล้วก็อาชีพหลักของประชาชนในยุคสุโขทัยนะคะ ทีนี้และทางด้านหัตถกรรมล่ะทางด้านหัตถกรรมเราจะเห็นว่ามีอะไรคะ มีเครื่องสังคโลกนะคะเครื่องสังคโลกเป็นยังไงนะคะก็เป็นตัวอย่างนะภาพนะคะเป็นถ้วยจานเครื่องใช้ อันนี้นะคะเป็นเครื่องสังคโลกแล้วก็ยังเป็นสินค้าที่ส่งออกไปขายยังต่างประเทศเลยก็ว่าได้ นะคะ และทางด้านพาณิชยกรรม ด้านการค้าขายก็มีการระบบการค้าแบบเสรีไม่เก็บภาษีเงินตรานะคะเงินตราในสมัยนั้นนั่นก็คืออะไรคะ พดด้วงนะคะคือพดด้วง จะแบ่งออกเป็นสลึงบาทแล้วก็ตำลึงนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างเครื่องสังคโลกนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ถ้วยชามเนาะแล้วนี่นะคะก็เป็น เครื่องสังคโลกที่ มีลวดลาย เขียนลวดลายนะคะเป็น ลวดลายบนเครื่องใช้ นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่าง ไปต่อ ทางด้านศาสนาทางด้านศาสนาเรานะคะ สุโขทัยก็ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ในวันพระนะคะก็จะมี พระภิกษุเทศนาสั่งสอนณลานธรรมในสวนตาลนะคะโดยใช้พระแท่นมนังคศิลาอาสน์เป็นอาสนะสงฆ์ในการบรรยายธรรมให้ประชาชนฟังนั่นเองนะคะ และส่วนภาษาและวรรณคดี นะคะก็ภาษาเราจะนึกถึงใครคะข้างต้นเราจะนึกถึงพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะที่ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะแทนรูปสระ วรรณยุกต์แล้วก็พยัญชนะแทนเสียงของคำไทยนั่นเองนะคะก็ได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 1826 นั่นเองนะคะแล้วก็วรรณคดีมีอะไรคะ วรรณคดีก็คือมีไตรภูมิพระร่วงนั่นเองนะคะดังเมื่อข้างต้นนะคะที่คุณครูได้อธิบายไป แล้วอิทธิพลทางด้านศาสนาก็ยังส่งถึงรูปแบบศิลปะของสมัยสุโขทัยด้วย นะคะนั่นก็คือมีพระพุทธรูปปางเด่นนะคะนั่นก็คือปางลีลาปางลีลาจะเป็นพระพุทธรูปที่ยกมือในลักษณะแบบนี้นะคะไม่ได้ยกมือแบบนี้นะยกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีเจดีย์2รูปทรงนะคะนั่นก็คือเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแล้วก็ทรงพุ่มข้าวบินนะคะทรงพุ่มข้าวบินจะเป็นตรงกลางนะคะ แล้วก็ทรงระฆังคว่ำจะเป็นทางขวามือของนักเรียนนะคะก็จะเป็นรูปทรงที่เป็นทรงระฆังคว่ำอยู่นะคะเขาเรียกว่าทรงระฆังคว่ำนะคะ ทีนี้ทางด้านติดต่อการค้าขายเรามีการค้าขายภายในประเทศเป็นการค้าระบบเสรีแล้วนะคะก็ยังมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศอีกด้วยนะคะนักเรียนจำให้ดีเลยว่า ติดต่อค้าขายกับประเทศอะไรบ้างนั่นก็คือจีนอินเดียแล้วก็อาหรับนั่นเองนะคะส่วนความสัมพันธ์ทางต่างประเทศกับประเทศอื่นๆก็มีนะคะนั่นก็คือศรีลังกา ศรีลังกาเรา มีความสัมพันธ์กับเขายังไงคะคุณครูศรีลังกานะคะก็ได้เราได้รับอิทธิพลทางด้านศาสนาแบบลังกาเข้ามานะคะก็คือได้รับเอานิกายทางศาสนานั้น เข้ามานะคะแล้วก็รูปแบบศิลปะจากศรีลังกานะคะและอีกอย่างหนึ่งล้านนาล่ะคะคุณครูล้านนา เรามีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่สมัยของพ่อขุนรามคำแหงนะคะเพื่อป้องกันการรุกรานจากมองโกนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือลายสือไทยนะคะลายสือไทยที่ ในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะคะที่ได้ทรงประดิษฐ์พยัญชนะวรรณยุกต์สระเพิ่มขึ้นให้สามารถเขียนแทนเสียงพูดของคำไทยได้ทุกคำเลยนะคะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนฮูกเลย นะคะ และในช่วงของการสิ้นสุดอำนาจหรือช่วงสิ้นสุดอาณาจักรสุโขทัยนะคะก็มี พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายนั่นก็คือพระมหาธรรมราชาที่4บรมปาลนะคะ ครูจะบอกก่อนว่า ในสมัยของอาณาจักรสุโขทัยนี้นะคะก็มี กษัตริย์ทั้งหมด9พระองค์นะคะก็พระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย ของสุโขทัยนะคะก็คือ พระมหาธรรมราชาที่4บรมปาลนะคะ แล้วอะไรคือจุดล่มสลายของอาณาจักรสุโขทัยก็คือ การปรากฏตัวขึ้นของอาณาจักร อยุธยาและการถูกแทรกแซงของอยุธยานะคะทำให้สุโขทัยนี้เป็นยังไงคะ เสื่อมอำนาจลงแล้วก็สุโขทัยมีฐานะ เป็นหัวเมืองของอยุธยาเพียงเท่านั้น นะคะ เราจบแล้วนะคะในเรื่องของอาณาจักรสุโขทัยนะคะทางด้านเศรษฐกิจของสุโขทัยเป็นยังไงนะ มีระบบการค้าแบบเสรีนะคะเดี๋ยวย้อนไป นะคะเพราะว่าจะมีในใบงานนะคะในตอนท้ายให้นักเรียนทำนะคะ จะมีระบบการค้าแบบเสรีนะคะใครค่ายค้าช้างค้าใครค่ายม้าค้าม้านะคะใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มีอาชีพหลักของเขานั่นก็คือการทำเกษตรกรรมการเพาะปลูกเนาะประชาชนมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองและการค้าแบบไม่เก็บภาษีจังกอบอะไรไม่เก็บนะคะก็เป็นการค้าแบบเสรีนั่นเองนะคะแล้วก็มีเครื่องสังคโลกนะคะเป็นอะไรคะ สินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะศาสนาก็ได้รับมาจาก แบบลังกาวงศ์นะคะพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะคะแล้วมีการปกครองแบบไหนคะการปกครอง ในระยะแรกก็เป็นราชาธิปไตยนะคะหรือพ่อปกครองลูกนะคะแล้วก็ในระยะที่2นั่นก็คือปกครองแบบธรรมราชา นั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะ และในช่วงสุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ ก็ให้ทำใบงานนะคะ ซึ่งคุณครูได้ ส่ง ตัวอย่างใบงานเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วนะคะ ได้โน้ตไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุดแล้วก็ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเข้ามาตอบกลับในโน้ตงานของคุณครูนะคะ ทางไลน์นะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนที่น่ารักนะคะทำใบงานเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ โดยทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนลงในสมุด ถ้าทำเสร็จแล้วให้ ถ่ายรูปแล้วตอบกลับในโน้ตงานของคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ ตามใบงานที่นักเรียนส่งมานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียน แล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปเช็คชื่อใน Google Form นะคะ ตามลิงก์ Google Form ที่คุณครูได้ส่งให้นะคะ อย่าลืมเข้าไปเช็คชื่อกันนะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะคะ แล้วก็คุณครูท่านอื่นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ